ไม่เห็นวันนี้ดึงแดงขอบคุณค่ะโอนไปแล้วได้สองแดงแล้ววันนี้หายอีก สิบใบเหมือนเดิมแต่เมื่อวานได้แถมมาหน่อยนึงนะคะ
ผมขอถุงพลาสติกหน่อยนะครับ
ไม่มีอะไรเลยมอสในถุง
มีแป้ง
วันนี้เล่นเรื่องดำดงค่ะ เป็นกำลังใจนะขอบคุณค่ะ ได้สองใบแล้วค่ะมาเลยเจ็ดร้อยกว่าคนขอบคุณที่ขอจอขอใจ I love ต่อต่อ <laughs> เอกลักษณ์ของเราคือพูดอะไรก็ได้แล้วก็ต้อง I love ต่อต่อนะคะ มารอหน้าเวทีแล้วค่ะเออเนี่ยวันนี้นะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ถ้ามันจะมีฝนนะคะป่าชนิดมันจะต้องมืดครึ้มฟ้าจะเตี้ยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ไม่ ไม่ไม่เตี้ยนะคะฟ้าสูงอีกห้าสิบโลถึงหน้างานเจอกันค่ะเมื่อเช้าถึงกี่โมงคะประมาณเจ็ดโมงค่ะ ประมาณเจ็ดโมง ขับกันยาวๆจอดสองรอบเองค่ะจอดปั๊มหนึ่งปั๊มแล้วก็มาจอดอีกปั๊มหนึ่งเข้าห้องน้ำแค่นั้นค่ะลิเกโคราชเล่นคอนเสิร์ตก่อนกว่าจะแสดงเกือบสี่ทุ่มค่ะแม่อืมแม่ก็น่าจะคิดว่าอย่างนั้นแหละกะว่าหกโมงสามทุ่มแล้วก็ อ่าหกโมงเสร็จสามทุ่มครึ่งแล้วก็รำโชว์รำถวายมือออกแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่ได้อยู่บ้านเกิดจะไปเป็น กำลังใจหน้าเวทีแน่นอนแต่ตอน ขอบคุณนะคะได้สองแดงแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณวัฒนานะคะ ชีวิตเรามันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนนะคะยามที่มีงานที่ ช่วงความนิยมกำลังมีเราก็ต้องตักตวงและรีบกอบโกยตรงนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่า ผู้ชมรักเราวันนี้อีกนานแค่ไหนความ นิยมเราจะลดลงหรือเปล่า นะคะเพราะแม่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะดังตลอดไปอะไรอย่างนี้ไม่นะคะ วันนี้ใส่เสื้อแนวแนว <laughs> โดเรมอน <laughs> มันจะเด็กไปหน่อยนะคะวันนี้ คือแต่งตัวให้สบายที่สุดค่ะเพราะคืนนี้เดินทางแล้วก็จะได้ไม่อึดอัดมากนะคะ ได้ส่งแดงแล้วค่ะสวัสดีสมายน้อย คืนนี้ไปชมกันนะคะเห็นเขาปูเสื้อหน้าเวทีเราก็ชื่นใจแหละนะ คนโคราชแล้วดูลิเกเขาดูกันอึดด้วยไม่ลุกด้วยนะคะ เมื่อคืน ใครขับรถเร็วบ้างแม่อยากจะบอกว่าคุณนุ่นนะหายแวบไปเลยค่ะคุณนุ่นนะคะคุณกฤษดาหายแวบไปเลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีย่ายายเอกค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทิพย์ค่ะสวัสดีคุณดาราวัน ครูแฝดกฤษดา <laughs> สวัสดีน้องใบภูค่ะ ได้สองใบแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้หาสิบใบเหมือนเดิม ค่าที่พักไม่ต้องเอาอะไรมากมายแค่นี้นะคะ ก็มาไลฟ์อย่างนั้นแหละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้มาคุยกับคนดูด้วยทุกวันทุกวันนะคะ สวัสดีทั้งแปดร้อยคนค่ะ วันนี้เจ้าภาพขอเรื่องดำดง สวัสดีวิจ้า ใส่เสื้อลายลูก <laughs> ใช่ใช่ใช่ ดีใจวันนี้มาทันไลฟ์แม่ แม่ต้องจัดวอลแล้วค่ะ วอลก็น่าจะเอาไม่อยู่นะคะ น่าจะเรียกให้ไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ คือขับปูดกันไปเลยอะค่ะนะคะล้วนแต่ทำเวลาทั้งนั้น จริงๆแล้วเอ่อ ที่มาเนี่ยถนนไม่ค่อยดีนะคะ แล้วรถใหญ่เยอะ สิบล้อเยอะมาก